โอ้โห บรรยากาศ ข้างในร่มรื่นดีจังเลย
ข้างในร่มรื่นแต่ข้างในนี้ไม่ค่อยร่มรื่น
หิวหรือยังครับ
หิวครับ
ทำไมไม่กินครับ
มันข้าวไม่มา
อ๋อรอข้าว
เดี๋ยวมีต้มยำอีกหนึ่งครับ
R3 นี่บิดหนีเพื่อนอย่างเดียวครับไม่รอเลยครับ
ช้าๆเรื่อยๆ
โอ้โห ทีมงานก็ ก้มหน้าก้มตาคุยกันครับ นี่ทีมงานแม่บ้าน
เป็นไข่
ต้องพา ATM มาติดตัวตลอดเลย
พารามานะเป็นไข่
คนนี้นี่ไม่ทิ้งสามีเลยคนนี้ บรรยากาศภายในร้าน กะก็ทำกับข้าวอยู่ กะร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านครัวมาลาค่ะ
ครัวมาลาอ๋อครับ ใครสนใจก็มาชิมได้ครับที่บันนังสตา ร้านครัวมาลา ข้างบนนี้เป็นที่นั่งของ VIP ครับ ใช่ไหม โคตรร้อน หลังจาก กินข้าวเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวทีมงานจะพาไปหน้าถ้ำต่อครับ ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหน เราตามหลังเขาอย่างเดียว อาหารอร่อยมากเลยครับ เดี๋ยววันหลังต้องแวะมาใหม่ ใครอยู่ละแวกข้างเคียงก็มากินได้นะครับ หน้าถ้ำยะลามันอยู่ตรงไหนไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวท่านประธานจะพาไปถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปเสร็จ แล้วก็กลับมาที่บ้านอาจารย์โนครับ มาจับแพะ วันนี้จะไปกินแกงแพะครับ <laughs> โอ้โหร้อนมากเลยครับช่วงนี้ อากาศร้อนจริงๆยอมรับเลย <laughs> สุดยอดเลยรถซี่ <laughs> เอาเรื่องครับนี่ ยังหล่อเหมือนเดิมครับรอบนี้ <laughs> มันทุกของหนักรอบนี้ <laughs> สายชิว สายชิว <laughs> โอ้ยขับแบบสบายใจจริงเลยเสียอันของเรา <laughs> สายหมอบสายหมอบสายหมอบนี่เอาเรื่อง เอาเรื่องครับ สงสัยคิดถึง Z250 ครับ ท่านผอ.ซันของเรา <laughs> สายหมอบ <laughs> เอาไปครับ <laughs> เก็บกดเก็บกดมานาน <laughs> นี่สายชิว <laughs> นี่ พ่อนำหน้าลูกตามหลังครับ <laughs> คุณพ่อขี่โวซิส650ลูกขี่ CB 500ครับ ไม่ธรรมดาครับ มาจากสายเลือดครับ โอ้น้องนี่ สายซิ่งเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> โหดโหด เดี๋ยวไปดูคุณพ่อ คุณพ่อพาลูกซิ่งอย่างเดียวเลยวันนี้ <laughs> แน่นอน <laughs> สายหมอบ ขบวนยาวมากเลย ไปแล้วรถซี่เรา <laughs> รอกับเพื่อนเลยรถซี่ สายโหดคนนี้สายโหดสายเท ตอนนี้เราก็ถึง หน้าถ้ำ ตรงไหนถ้ำไม่รู้เหมือนกัน <laughs> น่าจะฝั่งโน้นหรือเปล่า คนก็เยอะเหมือนกันครับ โอ้ยบรรยากาศร่มรื่นมากเลยตรงนี้ เอ้ยถอยหน่อยเดี๋ยวเขา ชนล้อเอา ถ่ายยังไงวะเนี่ย อ๋อนู้นเขาไปถ่ายตรงนู้นกันบ่เห็น แต่เขาให้จอดตรงนี้เนาะ แต่จอดตรงนี้ใช่ไหม บรรยากาศหน้าถ้ำ แกไปไหนเมื่อกี้
ไหน ใครช่างเหรอ
ช่างกลับเนาะ หล่อที่สุดในทีมอะครับคนนี้ครับ แล้วเบยีจะพาไปไหนครับ
พาไปดูเป็ด
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อแนะนำ เบยีแนะนำสถานที่ไหนเลย
ไม่รู้จัก
โอ้ใครรู้จักวะ
แต่ว่าหน้าถ้ำไหม
หน้าถ้ำ
เรียกว่าถ้ำ
หน้าถ้ำ
หน้าถ้ำ
หน้าถ้ำอะไรกะ
หน้าถ้ำ
เขาลูกช้าง
คูหาพี่มุก
อ๋อ แสดงว่ากะอ่านป้าย
เพราะว่าเมื่อก่อนกะเรียนอยู่ที่นี่
อ๋อ
อยู่ยะลาแล้วก็เนี่ย จะมีลิง
มีลิงด้วยเหรอ
มีลิงเล็กน้อยแต่ไม่เยอะค่ะ
บรรยายด้วยแหละบรรยายเวลาเดินก็ต้องบรรยายด้วย
เหนื่อยมากร้อนด้วย ไม่พูดเยอะ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับช่าง
นักเรียนพานักเรียนมาทัศนศึกษาตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า บนถนนครับ
หมายถึงสถานที่ครับหมายถึงสถานที่
รถไฟมันจะขึ้นข้างบนเนี่ย
คืนนี้เราจะนอนข้างบนนะครับส่งเลย
ไกลอยู่ไหม ไปยังไงวะน่ะ โอ้โหหมดขอบครับ
ยูทูบเบอร์หลายคนไม่มาวันนี้โอ้โห TikTok หลายช่องอ่ะ วันนี้มาหลายช่อง
ตรงนี้บรรยากาศหน้าถ้ำครับ ตอนนี้เป็นเวลา2:30ครับอากาศร้อนมาก ร้อนมาก ถึงมากมากเลย
ไม่
อะไรครับ
ถามว่าร้อนไหมไม่เลย
ไม่จนเกียม
ไม่เลย
นี่คือหัวหน้าทีมของแวงไบเกอร์ คนนำทางของเรา ไม่รู้หลงไปไหนครับคนนี้ เดี๋ยวพามาชมครับรถไฟวิ่งบนถนนได้ครับ เอาเรื่อง ไม่ธรรมดาครับ รถไฟวิ่งบนถนนก็มีครับ ถ่ายรูปกันเสร็จเราก็ เดินทางกันต่อครับ เป้าหมายต่อไปก็คือบ้านของอาจารย์โนครับโรงเรียนของแกอยู่ ไปกิน แกงแพะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับที่หน้าถ้ำ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย ตอนนี้เป็นเวลา 15:20 น.ครับ อากาศกำลังเย็นครับช่วงนี้ ไม่ร้อนมาก วันนี้เราก็ ขี่รถทั้งวัน <laughs> ร้อนมากเลยอากาศวันนี้ วันนี้แกจะตกปลาแล้วก็ เชือดแพะให้กินครับวันนี้ แล้วไปไหนต่อเนี่ย
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันเหรอ
แล้วก็ไปนู่นเลย
โอเค
เติมน้ำมันเข้าเซเว่นเต็มที่
ตอนนี้พวกเราก็ถึงที่บ้านของอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยครับ โรงเรียนใหญ่มากเลย ถนนทางเข้าบ้านแกนี่ เป็นหลุมเป็นบ่อมากเลยครับ <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านอาจารย์เรียบร้อยครับ ทีมงานต้อนรับดีมากเลย บรรยากาศกำลังดี เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับยิ่งขับยิ่งมันครับ
โม้เหล่า
ยิ่งขับยิ่งมัน
โอ้โห เป็นทริปที่เมื่อยและทรมานจริงๆ ขี่ตามทัวริง
ไม่ผู้ชายละมันเนี่ยห้องศูนย์
หมดสภาพหมดสภาพแต่ละคน หมดแรง
Tiga tahun.
บรรยากาศยามเย็นของทีมงาน อาการเริ่มเปลี่ยน
อาการเริ่มเปลี่ยน
เอาแดนเซอร์ ทำอะไรกันคะ ร้องให้เป็นน้องมาทำไม น้องมาเที่ยวเหรอ เอาเรื่องน้องจะฟังเพลง บรรยากาศยามเย็นของทีมงานครับ นั่งตกปลาครับ เบดูนจัดให้ครับวันนี้ชโด
ได้ไหม
บรรยากาศสุดยอด
แล้วก็เอา